เกิดวันศุกร์ครับผิดเลยตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ ผมว่าเจ็ดสิบแปด
เราสูงเท่ากันเหรอ
อเมริกาโน่ครับ
ชอบกินปิ้งย่างฮะ บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซูชิ
ซูชิซูชิซูชิ
อ่า
ซื้อเยลลี่ครับ แต่ลูกอมก็ซื้อนะลูกอมก็ซื้อ อะไรหวานๆนะผมก็จะซื้อหมดนะชอบ กินของหวาน ไล่หาปลาปลาครับแต่มาม่าก็บ่อยนะนี่แหละเขาก็บ่อยอ้าวสรุปอะไรเนี่ย
ฟุตบอล กองหลังฮะโก
ปสี่ปสามเลยครับ ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าไง รู้รู้อยู่แล้ว เขาได้ยินมันบอกไปแล้ว เขาบอกว่าเท่ากัน
เออเราไปเฉลยมาเลยเนาะ
อ่ะ ผลไม้ผลไม้ไหมอ่ะ
ช็อกโกแลต เมื่อเช้าเลย
กูบีอ่ะ อ่ะผมจะรู้ได้ไงเขาซื้อของตลอดเวลา เขาซื้อของทุกเกือบทุกวันอ่ะ
รู้สึกได้ลองกางเกงยีนรองเท้าก็ทุกอย่าง
เกงยีนเหรอ เกงยีน ทุกอย่างเขาซื้อทุกอย่างอะ ถ้าถ้าใส่เสื้อชอบสีขาว
ถูก
อืม เนี่ย ชอบไปทะเลเขาชอบไปทะเล
ครับก็พวกเราสองคนนะครับก็ฝากแฟชั่นเซ็ตของ พี พี
บิวกิ้นนะครับผม
ครับที่ sudsapda ดอท คอม ด้วยนะครับ
แล้วก็ทาง sudsapda แฟนคลับใน Facebook นะครับแล้วก็ Twitter sudsapda ด้วยครับ
ขอบคุณครับ